อัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ประหยัดน้ำมันแบรนด์หลักนะครับนี่เลย โตโยต้ายาริส เอ ที หนึ่งจุดสอง เจ นะครับราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับค่างวด ห้าพัน กว่าบาทย้ำว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามานะครับยางนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นอ่าเปลี่ยนให้ใหม่นะดูภายในนะครับดูสภาพว่าเราซื้อรถเข้ามาเนี่ยสวยแค่ไหนนะครับ พวงมาลัย power airbag นะทั้งคันนะครับเกียร์ออโต้เครื่องเล่นเดิมระบบกระจกไฟฟ้า อ่ะบอกเลยว่าสวยมากนะครับเนี่ยรถที่ซื้อเข้ามานะครับเราคัดเข้ามาอย่างดีอ่าแล้วก็ที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นเบนซินล้วนอ่าเป็นเบนซินล้วนนี่ท้ายนะครับ อ่าเป็น เอ ที สี่ประตูนะครับตัวซีดานนะครับตัว J ตัวเริ่มต้นอ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องว่า คันนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ อ่าเปิดห้องเครื่องมาแล้วนะครับนี่ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเบนซินล้วนนะครับรถไม่เคยติดแก๊สระบบช่วยเบรก เอ บี เอส ก็มีโอ้โหเครื่องนิ่งมากนะครับขนาดยืนใกล้ๆแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะอ่ะก็พูดถึงรถรุ่นนี้นะครับเรามีให้เลือกประมาณสิบกว่าคันนะครับลูกค้าอยากได้คันไหนสีไหนเข้ามาหาเราได้ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาสำนักงานใหญ่บ้านน้ำพาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า